คุณจะรัก
อืม ขยิงให้ได้สิบยี่สิบทีว่าไป
จะตอนไหนเจมก็โชว์ฟันขาวมั่นใจ ใหม่ Oral-B ทรี ดี White ยาสีฟันสูตรฟันขาว
อืม
มี Micro Polisher ช่วยขจัดคราบให้ฟันดูขาวขึ้นใน
อ่าขยิง นั่นแหละ
สอง สัปดาห์ พร้อมป้องกันคราบใหม่ ยาสีฟัน Oral-B ทรี ดี White
อืมขยิงเข้าไป
น้ำปลาแท้ตราปลาหมึกฉลากเหลืองหนวดได้ใจ หมักธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
กังวลหรือเปล่า ลูกตัวเล็ก เพราะการเจริญเติบโตใน ห้า ขวบปีแรกสำคัญทานอาหารหลากหลายให้ครบ ห้า หมู่ แล้วเสริมด้วย พี ดี ชัว มี Triple Plus ผลงานวิจัยว่าช่วยการเจริญเติบโตทั้งน้ำหนักและส่วนสูง
อืม
พี ดี ชัว
สามสิบปี
เนี่ย
เอ พี
ไม่เอาเมื่อยเมื่อยละ
The Greatest Deal ยกทัพ
เมื่อยละอะไรแป๊บเดียวเนี่ย
เพียงชมโครงการ
เออ
จอง โอน ลุ้นรับทองคำกว่า สามร้อย บาท พบกันวันนี้ที่เซลล์แกลเลอรี่เริ่มเดือนกรกฎาคมถึงสามสิบ
มันจะให้คนไม่สบายออกได้ยัง
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ถ้าโทษทีเอาออกไปลูก
เอ็ม จีเอชเอสมาพร้อมยี่สิบห้า ระบบอัจฉริยะที่ช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ มั่นใจในทุกเส้นทางด้วยระบบสำรอง ให้คุณตัดสินใจง่ายขึ้นด้วยดอกเบี้ย
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หก ปี หรือเริ่ม หก ปีถึงปีหน้า
โอ้
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้
ขยับนิดเดียวเนี่ยนะ
ต่อให้หนทางจะพรากให้เรา
อืม
ห่างไกล สนับสนุนโดย แพนทีนโก
โอ้ โอ้ฮะ
ขยับแป๊บแป๊บ
ชุดชั้นในซาบีนา
เองเอาเอามากแค่ไหนคนแก่อย่างแม่
ไบโอแครกเกอร์
โอ้โห
คนแก่อย่างงี้อายุเท่าไหร่เอง
เก้าสิบเจ็ดละ มาเก้าสิบ
แต่หน้ายังสดใสอยู่นะ
เออ
อืม
เหอะ
แต่เสียงยังแหบๆอยู่เลยเนี่ย
ใช่ เมื่อวานนี้เอายานี่ใส่ ใส่หู
อืม อ่ะกิน ละลายเสมหะนะ อืม
อืมเปรี้ยวจัด
กินส้มไหม เดี๋ยวแกะให้
ไม่เอา
อืม ไม่เอาอ่ะ
ขอโทษนะคุณซัน ที่
ทุเรียนไหม
นอกจากคุณ
ไม่เอา
อืม
ไม่เอา เมื่อวานนี้กินทุเรียน เราเรากินทุเรียนออก
มันไม่ใช่อะหงิกกดไหลย้อนกินอะไรก็เลอ
ที่เข้ามาทำไม
เพราะว่าหงิกกดไหลย้อนทั้งปีทั้งชาติกินแล้วก็นอน แก้ไม่ตก
ฉันต้องมีธุระด้วยเหรอคะ
จำไว้นะต้องกินขมิ้นชันนะครับ
ถึงเข้ามาที่ห้องคุณได้
หลังอาหารนะทุก
ก็บ้านนี้ทั้งหลังผมยกให้คุณแล้ว
สามมื้อก็หกเม็ด
ผมขอเข้าที่ห้องเดียวไม่ได้หรือยังไง
ก่อนนอนอีกสองเม็ดก็แปดเม็ด
ฉันทราบค่ะ
กินให้กินให้ครบหนึ่งเดือนกินทุกวัน
ฉันแค่ จะมาตามคุณไปไหว้เจ้าคุณคงไม่ลืมนะคะ
แล้วหงีจะเห็นว่าหายไปเลย
ว่าวันนี้เป็นวันไหว้
ไอ้ยาหมอแผนปัจจุบันที่ที่กินอยู่ไม่หาย
ถ้าอย่างนั้นคุณก็จัดการไปเลยก็แล้วกัน
อามาซื้อมาอย่างสองพันก็ไม่หายพันสองพันนั่นแหละ
แต่คุณเป็นเจ้าบ้านนี่คะ
ก็ผมบอกแล้วไงบ้านนี้บ้านคุณ
ขนาดหมอให้ยามาไปซื้อเองยังแพงเลยยาอะไรไม่รู้
ไม่ใช่หรอกค่ะ เพราะฉันรู้
กดไหลย้อนแม่งกินได้กี่วัน
คนสร้างบ้านหลังนี้คือใคร
ไม่ถึงสิบวันสองพัน
สิบวัน
อ่าสิบวันก็สองพันโหแพงเนี่ยแล้วก็ไม่หาย กินกี่รอบแล้วเนี่ย สมัยก่อนไงไปกรดไหลย้อนนะ ไงไป กินยาไม่หายนะไงไปนอนลงไปมาไปที่โรงพยาบาลยันฮี เขาจับไงฉีดยานะ แล้วไงนอนคืนหนึ่ง ปรากฏอีกวันก็ดีแล้วให้ยากลับบ้าน กลับมากินอยู่
เป็นชั้นรองที่คุณจะใช้โชว์ในงานอัญมณีหยกสวรรค์ใช่ไหมคะ
ไม่กี่เป็นอีกแล้ว
ยาหมดแล้ว
ยาหมดก็ไปหาหมออีกก็กินอีกก็เป็นอีก ตอนหลังเขามีคลินิกอะไรไม่รู้ผมเลยคลินิกของประกันสังคมอ่ะ ผมก็เลยขี้เกียจไปยันฮีเพราะมันไกลก็เลยไปคลินิกประกันสังคม ให้ยาไม่ก็ไม่หาย พอมากินขมิ้นชันนะ แต่ต้องกินเป็นเดือนเลยนะกินทุกวันแล้วก็หายขาดไปเลยจนทุกวันนี้ ไม่เป็นมากี่ปีแล้ววะเนี่ย โอ้โหหลายปีแล้วนะ
สำหรับไหว้เจ้า
แต่สมัยก่อนก็กินแล้วนอนเหมือนกันนั่นแหละแต่เดี๋ยวนี้แม่งก็ไม่ก็หายเพราะงั้นขมิ้นชันเนี่ยดี
แล้วนี่อยู่กันครบแล้วหรือยัง
อย่าลืมอ่ะทุกวันนี้มากินขมิ้นชัน
ได้ยังไงคะ
สองเม็ดหลังอาหารมัน
น้ำมิมี่ยังอยู่บนห้องเลย
ไม่ช่วยอะไรอ่ะ มันต้องหลังอาหารสามมื้อ ก่อนนอนอีกสองเม็ด
ให้ผมขึ้นไปตามน้ำมิมี่ข้างบนนะ
แปดหก
แปดแปดเม็ด ทั้งวันเนี่ยกินแปดเม็ด แล้วงี้จะเชื่อหายขาด
เดี๋ยวให้คุณผิงขึ้นไปตามก่อน
ไม่ต้องไปกินไอยาสองพันสองพันสิบวันสองพันเนี่ย ไม่หายหรอก วันนี้กินชาร้อนไปแล้ว น้ำขิงร้อนไปแล้ว กินอะไรอีกวะ แกงส้มวันนี้เป็นไงอร่อยไหม
กินไม่เยอะแต่เผ็ด
นี่เธอมาไปเจียนะ
เผ็ดเนี่ยแล้วไอ้ปลาดุกปลาดุกผัดเผ็ดอ่ะ
เออ
ฉันมาไหว้นะสู้หลิงนะลูกหา
แล้วปลาดุกผัดเผ็ดอ่ะ
ไม่ได้ชิม
ฉันรู้ว่าเธอไม่รักญาติ
อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
คนเราถ้ามีญาติมากเกินไปก็วุ่นวายไม่ใช่เหรอคะ
เท่าไหร่
ปลาดุกผัดเผ็ดเนี่ย
เธอคงจะได้จากประสบการณ์ตรงเลยสินะ
สามสิบนึก
นี่คุณ
ฉันได้ข่าวมาว่าเธอกำลังสนใจ
สามสิบไม่แพง
อืม
เรื่องหยก
แล้วหมูทอด
คุณกลัวว่าฉันจะลุกขึ้นมาทำอัญมณีหยกสวรรค์แข่งกับคุณเหรอ
หมูทอดนี่สี่สิบนั่น อีกอย่างนึงอะไรวะวันนี้กิน
สงสัยว่าฉันจะเคราะห์ร้ายจริงๆนะ
แกงส้มปลาดุกสามอย่างวันนี้เช้านี้
หมายความว่ายังไง
เช้านี้มีแกงส้มผัดปลาดุก
สร้อยหยกของฉันที่ใช้อยู่เป็นประจำ
แล้วก็หมูทอด
มันก็มีสีเข้มขึ้นจนคล้ำไปหมด
ยังมีบักสีสด
มีปลาดุกก็ยังมี
โบราณบอกไว้ว่า
เองก็ใส่กลับบ้านไป
ถ้าอยู่ๆ
หมูทอดอ่ะ
หยกมีสีเข้มขึ้นจนคล้ำแปลว่าเจ้าของหยกกำลังจะมีเคราะห์
เออ
แกงส้มมันอาจจะกินตอนเย็นอีกทีไหม
ไม่เอา
แต่งั้นเดี๋ยวมันกดกลับไปหมดนะ
คุณงมงายไปหรือเปล่า
กูผมก็ต้องประหยัดเหมือนกัน
ฉันว่าใส่มากๆโดนเหงื่อโดนไอตัวมันอาจจะสีเข้มขึ้นก็ได้
ไม่มีรายได้ ต้องกลับบ้าน ก็ต้องไปกินของตัว
ก็แล้วแต่จะเชื่อ
เองก็ได้รายได้จาก
เอง
ฉันเคยให้ของแม่เธอไว้
หืม
จากที่นี่เหมือนกัน
ป่านนี้ยังกระจัดกระจายหายไปห
ที่พูดเนี่ย
ไม่พอกูใช้หรอก
อยากได้ของคืนใช่ไหม
ส่งประกันชีวิตนะก็เดือนละหมื่น ค่าน้ำมันรถไปกลับก็เจ็ดพันต่อเดือน
เดือนละหมื่นเหรอ
อ่า
อะไรค่าประกัน
ปีละแสนกว่าแสนสอง
ฉันก็ซื้อให้แม่เธอเอง
อืม เพราะงั้นทุกวันนี้รายได้ไม่มี
แล้วทำไมถึงไม่บอกฉันวันนั้นล่ะ ฉันจะได้คืนคุณไปแล้วไง
กินของเก่าไว้เรื่อยๆอ่ะ
ไม่ต้องคืนหรอกเธอเก็บไว้เถอะ
แค่ แค่นี้เอาเทปยาวแล้ว
น้อยมันก็